เอาให้เขาไปส่งโรงพยาบาล
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย นั่งรถกระบะกลับจ้า
ใครมันนอกใจให้อยู่บอกไม่ส่งโรงพยาบาลเลยนะคอยจะบอกเอง
จ้า ค่ะเพิ่นฮู้อยู่แล้วน่ะ
แต่นายนุ่งอยู่ดอก
ค่ะค่ะ
มาบอกคนว่าบอกสิไปจับ
จะเป็นลูกสะใภ้ไหม
ไม่เป็นดอก
หือ นั่งข้างหลังสามพี่น้องข้างหน้าจะคนน่ะ
ไป หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน
หกคนบ่ ข้างเจ็ดทำไงตัวน้อยบ่จ๊ะ
หกคน
หกทั้งตัวน้อยบ่
ในเมียมันผัวเมีย
ข้างหน้า
ไอ้น้อยน่ะนายหกคน
ข้างหลังสามพี่น้องจ้ะ ลาแล้วนะกรุงเทพ
ต้องนาย
ก็จะได้มาอีก
ต้อง
กลับแล้วพี่น้องจ้าเนาะ
เดี๋ยวขึ้นข้างด่วนแล้วมันก็ห่อนอย่างมันเนี่ยแล้วมันก็หนาวอย่างมันเนี่ย
คำๆนะจังห่ม
ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นทางด่วนหรอกเขาไม่ได้ขึ้นทางด่วน
บ่ได้ขึ้นบ่
ไม่ได้แล้วห้องนั่งหลังๆไงเขาไว้ขึ้น
ของเต็มเลยพี่น้องจ้า ก็ได้จาก
ตอนนั้นหนูไปทางหลัง
พระรามสาม
กรุงเทพความวุ่นวายมันอยู่แบบว่า อย่างเราเป็นมันเนาะ
อืม <coughs> รถเยอะ ถนนจันทร์เหรอ ใส่น้ำแข็งอยู่บ่หั่นน่ะของค่ะ ของเจ้ามีร่างอยู่บ่
มี
ใส่น้ำแข็งหน่อยหนึ่งของหนู แต่ปฏิทินอีก
มีของข่อยก็มี ข่อยตอนมีแต่ของทะเล
ออกจากกรุงเทพ 4 โมงมันว่าจะพูดจะไปฮอดบ้านจักโมงแล้วนี่
ฮะ นี่ไง
หลายไป หนูก็ลงแล้วก็มีเงินแต่หนู
ออกจากกรุงเทพ
ไปไก่ ไก่บ้าน
4 โมง
ไปของบ่ได้ ของบ่ได้พอแบบไปบ่ได้
ดูเอาเนาะ อย่าไปใจเวลา ปีใหม่มันจะ
แดง
แมนทำฟรี ฟรี
จะพี่จะอากาศ
ตามหน้ากาก เวลามากะหน้ากากอยากแขกเอามาแจก กับหมวกมันแพงไงคุณนะคะ ในบ้าน ตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้มันจะได้ของเล่นแค่นั้นค่ะ ของเล่นอันนั้นมัน เล่นบ่เป็นน่ะ เลย เขาไม่ให้กัน
อะไร
เขาเล่นอันนั้นได้ไปแล้วไหมดูมันเป็นหินอ่ะ ไม่เห็นไหม ไม่ได้
ก็นี่เป็นผับเลยเนี่ยมึงนี่เนี่ย เป็นผับเป็นบาร์นี่มึงกูมาเที่ยวมึงนี่
อืม
ตบคนก็อยู่มึงนี่ละนี่
ตัวรถหลายใช่ปะ ตะย่าน ถนนเย็นจิต มีแต่ตึกพี่น้องเอ้ย มองไปไหนก็มีแต่ตึกจ้ารถเด้อ โพดโพว่ารถติด ตอน5 โมงพี่น้องเอ้ยนี่ ขยับบ่ได้เลย ขยับได้แต่มอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ พี่น้อง ข้างหลังก็จะมีแต่ตึกจ้ะ <coughs> สูงมากเลย เมืองกรุงมีแต่ตึก จังออกเส้นได้นี่เนาะ สาทร ติดขาดติดแน่พี่น้องป้องปายเอ้ย ติดคักติดแน่ รับบ่ อันสวนลุมพินีพี่น้องเอ้ย ในรอบ อันนี้แค่ผ่านเนาะ
มันได้ผ่าน
ในรอบหลายปีค่ะ ว่าจะรถติดอีหลีหรอ ห้ามจอดรถบริเวณนี้ ไปมาแต่เป็นสาว อลังการงานสร้าง 6 โมงอยู่กรุงเทพฯ แหละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปไหนมาไหนดอกมื้อนี้นะ รถติดมาก ถนนวิทยุ ถนนวิทยุจ้า 6 โมงอยู่กรุงเทพฯ จ้า ติดอีหลีหรอ อลังการงานสร้างจริงๆ เลย <coughs> จักตึกหยังนี่ก็ได้
มึงจะมอไซค์วินกับข้าไปเยอะมึงนี่นะโรงเรียนแม่นบ่
<coughs> อาคารสิรินธร มันก็ตึกกับตึกพุ้น
งามมึงเป็นยังไงบ่
บ่ บ่มีดอก
ว่างหันเรื่อง
6 โมงอยู่กรุงเทพฯ แล้วจะถึงนู่นกี่ทุ่มล่ะจ๊ะ
เราแจ้งพอดีค่ะ
สอดแจ้ง
เอาขาออกมาที่ทิ้งกูบ้างเหนียว
สอดแจ้งพอดี
เออ
มีแต่ตึกพี่น้องเอ้ย พี่น้องระวังไป รถติดอีหลีเหรอ ประตูน้ำเซ็นเตอร์พี่น้อง ติดขนาดเลยไม่ขยับขยายเลย
ปวดพวกนี่แหละเนาะไอ้มุกพวกอย่างมากอย่างเนี้ยทั้งหมดเขาเบอร์บ่
ติดอีหลีหรอเนี่ยนี่ โอ้ยพี่น้องก็ยาวเหยียดเลยแหม
เออมันไม่ได้ออกไปใส่มาใส่เลยนี่สายหาเดี๋ยวเราก็บ่ขึ้นทางด่วนรถมาผมก็สิเสียดอกเว้ย เนาะ
เลิศเลอเปอร์เสือมากเลยท่านผู้ชมจ๋า
ตาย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  มีที่ห้าคนนี่ที่จะ
เพิ่งจะเคยเจอนี่แหละเมืองกรุง
ปีนี้พวกซุ่มนั่นเขาบ่ได้มาแน่แน่เด้ เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดทางเดี๋ยวนี้เขาเรียกเขาเฮ็ดทางกันเด้เนี่ยมันบ้านเฮาเลยนะ ทางเข้าบ้านนั่น
ติดมากๆเลย
เออมันจะตายจะไปเมืองของมุกเลย
ออกมาตั้งแต่4 โมงพี่น้องจ๋าตอนนี้6 โมงเนาะ
ทางเข้าบ้านอยู่บ้านสูงอะไรบ้านสูงเฮาน่ะทางเข้าบ้าน ทางเข้าบ้าน
ติดจนบ่ขยับเลย
ทางเข้าบ้านมีเฮียนมีรถนะ เล่นไว้ เป็นนั่นนั่นมันได้เอาไม้ไผ่มากันนี่กันมองทางเดี๋ยวทางเข้าบ้านเลยทางเส้นดำน่ะนะ
นี่นะ
เออ เมื่อนั่นก็พวกเดียวแย่งแล้วไปตากเอาไปก่อซอยเพิ่นนะ แต่ว่า
ไปได้แต่มอเตอร์ไซค์นะจ๊ะรถใหญ่คือว่าหยุดเลยค่ะ
แต่ว่าเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันก็เลี้ยวไปซอยเพิ่นว่าคือเข้าใจบ่ว่ามันมีรถเก๋งคันหนึงซื้อเข้าไป
เนาะ ณเวลานี้6 โมงกว่า ติดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ถึงบ้านสว่างเหมือนน้าเขาพูดแหละคะแนวนี้ จะเป็นรถหลาย ขยับบ่ได้เลยพี่น้องปองปายสายแดก มึงดูเอานะคะ6 โมงกว่ายังบ่ฮอดไสเลยพี่น้องเอ้ยคันออกจากกรุงเทพแล้ว รถดีๆรอ มาฮอดนี้เราก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้ออยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วสบายดี